พื้นที่น้ำท่วมขังเป็นอะไรที่อันตราย เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้งดไปก่อน
ค่ะ
สามารถที่จะติดตามรับชมข่าวสารได้อยู่ที่บ้าน หากใครที่คิดมาทำคอนเทนต์อันนี้ขอห้ามเลยละกัน
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ลำบากเนาะ
ใช่ค่ะและนอกจากนี้ที่อยากขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะคือสำหรับบ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพแล้วต้องการขอความช่วยเหลือด้านสุขภาพนะคะเรามีเบอร์นะคะเตรียมจดให้ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด สอง สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด สอง สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะเป็นการขอความช่วยเหลือทางด้านสุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของหลังจากน้ำลดลงด้วยค่ะมีเรื่องการออขอเงินช่วยเหลือน้ำท่วมค่ะสองช่องทางด้วยกันค่ะคุณผู้ชมสามารถยื่นขอความช่วยเหลือนะคะได้ด้วยตนเองที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่คุณผู้ชมอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าเราน้ำท่วมที่ไหนก็ให้ไปยื่นขอความช่วยเหลือที่องค์กรปกครองได้เลย
ค่ะ
อีกช่องทางหนึ่งค่ะคือการยื่นผ่านเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ชื่อว่า flood หกเจ็ด ดอท ดิสแอสเตอร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะไปดูกันอีกหนึ่งข่าวนะคะในพื้นที่อำเภอฝางค่ะคุณผู้ชมนายอำเภอฝางมอบสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนายอำเภอฝางเป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอฝางที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากได้แก่ตำบลเวียงจำนวนสิบเก้าชุดตำบลโป่งน้ำร้อนห้าชุดตำบลม่อนปิ่นสิบเอ็ดชุดตำบลสันทรายหกชุดตำบลแม่คะสี่ชุดและตำบลแม่ข่าสามชุดรวมเป็นสี่สิบแปดชุดค่ะ
ทางอำเภอฝางค่ะได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะโดยลำน้ำใจและลำน้ำมาวได้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรก็ได้รับความเสียหายซึ่งปัจจุบันนี้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้วนะคะทั้งนี้นายอำเภอฝางก็ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและอาสาสมัครต่างๆในพื้นที่ค่ะช่วยกันเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงรวมทั้งเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือกระสอบทรายและทางเจ้าหน้าที่หากเกิดเหตุเนี่ยสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีตลอดจนช่วยกันประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำให้กับประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้มากที่สุดค่ะ
ในพื้นที่ไหนตรงไหนที่ต้องฟื้นฟูหลังจากน้ำท่วม